ไหม อร่อยไหมแล้วบอกพี่แทนด้วย
ไม่อร่อย
อุ้ย โห
ไม่ได้ถ่ายมาจากใกล้ๆเลย
โอ้ลูกนกกินอร่อยเลยอะงอมงอม
งา
นักพูดนะ
นกพูดได้
เดี๋ยวดูนี่สิสปาเกตโต้
ไอ้ ไม่ใช่ภาษาจักดิ
ฮะ วันนี้เรามีอะไรมากินกันนะ
สปาเกตโต้ ใช่ไหมเดียว
สปาอะไรเดียว
พากากาตี้ ใช่ไหมเนี่ย
ระหว่างสปาเกตตี้กับสปาเกตโต้นี่มันอย่างเดียวกันไหม อ่านออกเหรอ เดี๋ยวว่าเอาไปอ่านอย่างนั้นอ่านออกเหรอ
เดี๋ยวอ่านไม่ออกหรอก
อ่านออก
อ่านออกโอ้ไหนก็ไก่ดิ อ้าว ไม่เดียวพ้องกอไก่
ก็ไก่อยู่ไหนอ่ะ ทีนี้ก็ไก่หายไปไหนน่ะ
กอไก่หายไปแล้วก็สปาเกตโต้
กากาตี้
เอ้ยสปาเกตตี้
อะไรเหรอ
เนี่ย
แกะ แกะเลยเหรอ
ใช่
แกะเลยไหนวันนี้เราจะมากินสปาเกตโต้กันโดยสองคนพี่น้องโอ้โห
เลย มีกี่สีเนี่ยดูก่อน
มีกี่สี นะดูดิ
หนึ่ง สอง
นับในนั้นสิลูก
นับในนี้สิ
นับในนี้สิ
นับเส้นดินับเส้นสปาเกตตี้ดิเกตโต้ดิไม่ได้นับนิ้วเดียว
พี่แทนนับให้น้องสิ
หนึ่งสองสามสี่มีตั้งสี่สีนุ่นน้องเดว
โอ้โหมีสี่สีเย้ไหนเขาโรยอะไรไว้ที่เดียวบอกกันโรยอะไรไว้เยอะแยะเลย
เอ๊
มีโรยน้ำตาลไว้เยอะๆด้วย
โอ้โหโรยน้ำตาลไว้เยอะแยะเลยแสดงว่ามันต้องเค็มแน่เลยเนาะ
ไม่เค็ม
อ้าวไม่เค็มเหรอแล้วมันต้องทำไม
เราต้องกิน
เราต้องกิน <laughs> ไม่สนใจแล้วจะกินอย่างเดียว <laughs> อ้าวกินเหรออ้าวกินยังไง
ชึบ
เดี๋ยววันนี้แม่มีเกมให้กินเส้นเดียวกันให้กินเส้นเดียวกันสองคน
อ้าว
เปรี้ยว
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 ฟ้าเปรี้ยว
สีฟ้าเปรี้ยว
สีฟ้าเปรี้ยวอ้าวแล้วสีอื่นอ่ะ
สีนี้ไม่เปรี้ยว
อันนี้สีอะไร
สี
สีเหลือง
เหลือง
นะ
เป็นยังไง
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อย โอ้หน้าตาอร่อยนี่ไม่ค่อยน่าเชื่อเลย เอากินใครกินเอากินแข่งกันเร็ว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 กินแข่งกันใครกินได้เยอะกันเร็ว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 ดิเร็วเร็วหมัวอมมากพี่แทนกินหมดแล้ว เอาพี่แทน
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยว
แต่เดี๋ยวบอกอร่อยและหน้าตาแบบไม่เปรี้ยวเลยนะเดี๋ยว
ไม่ตรงซองเขามีบอกรสไว้อะ
มีเหรอ
รสอะไรรสอะไรอะแทนดูดิ
ดูดิรถเบนซ์
มีบอกอะ
รถมอไซค์
โอ้โห
มีรถอะไร
สีแดงสตรอเบอรี่สีเหลืองเลมอน
เลมอน
อ๋อเลมอนมะนาวดี <laughs> เปรี้ยว
<laughs> ไหนเดียวไม่เห็นบอกเปรี้ยวเลยแล้วสีฟ้า
สีฟ้าเป็นบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
แล้วสีเขียวอะคะลูก
สีเขียวเป็นแอปเปิ้ล
เย
เปรี้ยวทั้งนั้นอะทุกตัวเลย
้
เย่
อ้าวแม่จะให้กินแข่งกินกันเส้นเดียวกันนะใครได้กิน เขาเรียกอะไรนะ กิน
ดูเดียวเดียวไม่สนใจ กินอย่างเดียว
เคี้ยวแบนเลย
อ่ะเดี๋ยวมากินแข่งกัน
กินแข่งขันคนละฝั่งใครกินหมดก่อนกันเอา
กินสีเขียวเรากินสีเขียว
กินเส้นเดียวกันอะกินแข่งกันใครกินได้เยอะกว่ากันเร็วๆใครกินเยอะกว่ากันชนะ
ความจริงพ่อต้องแบ่ง
เอามือบีบจมูกแอนเลยแอนจะได้กินไม่ทันเร็วเร็วเอามือบีบหมวกไม่ได้จูบ
ครึ่งกลางดิกลางอ่ะ
เอามือบีบไว้เอามือบีบจมูกแอนไว้บีบไว้ดีแน่ <laughs> เดี๋ยวได้เปรียบแล้ว
ไป
เอามือบีบหมวกไว้ เดี๋ยวจุ๊บเลยจุ๊บปากจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอาจุ๊บดิจุ๊บเลยจุ๊บเอามือออกเอามือออกเดี๋ยวมือออกแล้วจุ๊บเลยแอนจะได้แพ้นี่เลย
เราสรุปใครชนะ
อุ้ย
อืม
อ่าพี่แทนชนะ
เฮ้ยคนกินหมดก่อนต้องชนะดีเนาะใครชนะใครชนะยกมือ
อ่า
แล้ว
<laughs> พี่แทนแพ้ได้ไงวะ
อร่อยไหม
อันไหนสีแดงสตรอเบอรี่อ่ะลองกินที่สีแดงสตรอเบอรี่อร่อยไหม
นี่
อ้าวกินที่สีแดงสตรอเบอรี่อร่อยไหม อร่อยไหมแล้วบอกพี่แทนด้วย
ไม่อร่อย
อุ้ย
ไหนละเดียวเป็นยังไง
แล้วการจะกินต่อเลียซะขนาดนั้น
ก็อร่อยอ่ะ
อร่อยทำไมน้องเดียวชอบกินเลมอน เดียวกินแต่สีเหลืองดูดิ ระหว่างสีเหลืองกับสีแดงไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้
อันนี้โอ
นี่สีเหลือง
้ สีเหลืองอร่อยกว่า
อ่ะยังสีสุดท้ายสีอะไรสีเขียวยังไม่ได้ลองเลย
ดีแล้วสีเขียวอ่ะ
เมื่อกี้ไงที่กินแข่งกันน่ะสีเขียวเหลือสีอะไรอีกอะ
อะไร เอ้าแม่ไปอยู่ไหนมา
สีชมสีเหลืองกินแล้วงั้นเราลอง
สีฟ้า
เอาทั้งหมดเลยมามัดเกี่ยวรวมกันแล้วกินนี่รสชาติจะออกเป็นแบบไหน
อ้าว
เหมือนเราเอาแม่สีอะตอนเราเอาแม่สี
สี สีรวมกัน
ตอนเราเอาสีแม่สีมาผสมกันยังเปลี่ยนเป็นสีอื่นเลย อันนี้
เอาเส้นมันไม่เท่ากันนี่นะ
ไม่ใช่แล้วก็ตัดให้มันเท่ากันสักคืบหนึ่งก็พอป่ะโอ้โหจะกินหมดเส้นเลยเหรอ แล้วลองดูดิกินพร้อมกัน
สีเหลือง
เดี๋ยวจะกินได้ไหมกินพร้อมกันเดียว
เดี๋ยวกินได้ไหม
แล้วสีเขียว
เอาหมดเลยเหรอ
พันกันด้วยใช่ไหม พันกันด้วยใช่ไหม
ต้องเอาวางงั้นแหละไม่ต้องพันหรอกลูกถักเปียให้เป็น
อ่ะไม่เอา ก็หมุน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 รวมกันไง
เอาหมุนเกลียวเลย สรุปเปรี้ยวอย่างเดียวเพราะน้ำตาลร่วงหมด แล้วก็จะรู้สึกมีรสชาติเค็มๆว้า
มาเดี๋ยว
เดี๋ยว
มีกินทั้งหมดสี่สี
โห
ไม่ได้ถ่ายปกใกล้ๆเลย โอ้โห
โอ้เสียงจบจับจบจับ
โอ้ ย
เป็นไงอร่อยไหม
รูโบ
หลุดเป็นไงอร่อยไหมรสชาติรวมกันนะ
อร่อยดี อร่อยดีเดี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยไหมเดียวรสชาติรวมกันอร่อยไหม อร่อย โอ้ปากไม่ว่างพูด <laughs> กินอย่างเดียวเลยเดียว เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อร่อย โอ้เด็กๆมีแต่เสียงจบแจ๊บจบแจ๊บเลยอร่อยมากมาย
เดี๋ยว
แต่พอไม่คุยง้าเหมือนป้อนลูกดีมันเขาไม่ว่างเลย
เดี๋ยวเป็นลูกนก
ลูกน้อง
ป้อนอาหาร
ฮะ
ลูกน้อง
ลูกนก
ลูกนกใครเป็นลูกนกเดวเป็นลูกนกเหรอ
อ่าม
เอาลูกนกกินไส้เดือน
งา
โอ้ลูกนกกินอร่อยเลยอะงอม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  แม่พี่นกเอาไส้เดือนมาป้อนให้กินเหรอโอ้อร่อยมากกินหมดตัวเลย เป็นไง ปากไม่ว่างแล้ว <laughs> ลูกนกกินตัวเดียวอิ่มเลย <laughs> เอาในมือเป็นไรหนอนเขียว
อันนั้นได้ป้อนพี่แทนมั่งอันนั้นได้ป้อนพี่แทนมั่ง
อันนั้นป้อน
เอาสีฟ้าเดียวสีฟ้านี่
เอาเดี๋ยวเอาสีไหนป้อนพี่แทนเดี๋ยวจะเอาสีไหนป้อนพี่แทน
เอาสีฟ้าสีฟ้าในถาดเนี่ย
เอาไหนป้อนพี่แทน
ยกน้ำมาให้พี่แทนกิน
นั่นไงพี่แทนให้ตั้งใหญ่ให้พี่แทนกินกัน เอาตัวใหญ่ๆให้พี่แทนกินได้พี่แทนกินไม่อิ่ม เอาตัวสีอะไรสีเหลืองโอ้โหใหญ่แล้วนั่นน่ะเส้นยาวๆพี่ไม่เอา
อืม
พอไหมถามดิอิ่มหรือยัง
ยัง
อิ่มแล้ว
เราพูดนะ
โน้ได้ <laughs> อิ่มแล้วเหรอโอเคสำหรับคลิปนี้อร่อยไหม อร่อยน้องโมเดลอร่อยพี่แท้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยขี้มือน้อง <laughs> แทนที่จะเปรี้ยวกับหวานไม่มีเลยเค็มอย่างเดียว <laughs> อร่อยมากมาย โอ้โหเอาจูบจูบจูบกันก่อนดิเอาจูบพี่แทนดูปากไหนเดียวทำปากจูบยังไงนะไหนจูบไหนหันมาหาพ่อกันดิไหนทำปากจูบไงไม่ยอมแล้วไหนทำปากไงนะจูบอะ หันมาหาพ่อกันดิเดี๋ยว
นี่มาดูกล้องก่อนหันมาหากล้องก่อน
ไหนทำปากไงจูบอะโอ้โหนี่ปากจูบอะ อาจูบดิอาจูบพี่แทนหน่อยจูบปิดคลิปโอเคสำหรับคลิปนี้พี่แทนและน้องโมเดลขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย เปรี้ยว หน้าเปรี้ยว